เดี๋ยว เนี่ยพี่
อ๋อเจ้าเจ้า
แจ่วบอง
นี่เนี่ยลาบลาบ
ลาบลาบกับแจ่วบองนะ
อ๋อ เจ้าแล้วเจ้า
แจ่วบอง
เออ
อีสานเรียกแจ่วบอง
เออ อันนี้ ใบใบใบอะไรเนี่ยใครใครรู้จักบ้างเนี่ยอืม
แจ่วบอง
เออ
อันนี้ กระโดน
เออ
กระโดนชำนาญ
อืม เนี่ยฮะใบอะไร เออผมเนี่ยเออแบบจริงๆนะมันก็กินกับลาบกินกับลาบเนี่ยลาบแล้วก็ลูกโดดด้วย แต่มันลูกโดดพริกแห้งไง แล้วผมก็ แต่โอเคอืม อันนี้อร่อยอยู่
เอาได้ เนี่ย ใส่นี้ไปด้วยคอยดูนะ
โหระพาเออ เออ
นี่ไปหน่อย
อ๋อมีมีแจ่วแจ่วบอก
อย่าบองอย่าบอง อีสานอีสาน
แต่แถวบ้านเรียกปลาร้าสับนะ
อืม
อืม
แล้วผัก แล้วก็
อืม
ใบกระโดน
เออ โอ้ย กินไปเอายาเดินโดดเหรออืม อืม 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 อ๋อเออ อ๋ออร่อย
กระโดนกระโดน
อืมอืมอืม อืม
ใบกระโดนอะไร
เจ้า ครับจริงๆกรุงเทพเขาเรียกปลาร้าสับนะอืม
อืมปลาสับนะ
อืม โอเคโอเคอืมอืม